สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนายกระเบื้องครับผม ก็กลับเข้ามาสู่ Ark the Legend นะ ก็ตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ก็อยากที่จะทำนะ เพราะว่าเคยอ่านนิยายทุกๆวันก็ติดไปแล้วนะทุกคนนะ วันไหนที่ไม่ได้อ่านก็ กระวนกระวายทุกคน <laughs> อยากจะอ่านซะให้ได้เลย เพราะว่าผมอยากติดตามอยากรู้เรื่องราวนะครับ มีโอกาสได้อ่านเฉพาะตอนที่ผมทำนิยายลงช่องนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของ Ark the Legend ต่อเลยดีกว่าครับ Ark the Legend ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กลยุทธ์ปราบแวมไพร์ คาราคุณแค่นเสียงเบาโดยทันที ร่างนั้นพลันหายไปก่อนจะไปปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเดริก ฮะฮะอะอะไรกัน เดริกพุ่งออกมาขณะที่พยายามจะบินขึ้นไปบนฟ้า แต่ทว่าคาราคุณนั้นกลับเปลี่ยนแขนเป็นปีกไล่ล่าเดริกและก็เตะเข้าใส่ การโจมตีนี้ทำเอาพลังชีวิตของเดริกหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทันที ฮึ ตอนแรกข้าก็คิดอยู่ว่าแปลกที่กล้าท้าสู้กับข้า แต่กลับเป็นเรื่องที่ไร้สาระจริงๆ กับความสามารถแค่นี้ แต่กลับได้เป็นผู้สูงศักดิ์หรือ มนุษย์ที่โง่เขลา เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่ามันจะโจมตีข้าได้นะ ขณะที่คาราคุณพูดกล่าวกับ ARK มันไม่แม้แต่จะหันมามองเดริกให้เห็นอยู่ในสายตา มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เดริกจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคาราคุณ ตอนนี้เดริกสมควรจะมีเลเวลทัดเทียมได้กับ สองร้อยยี่สิบ หรือ สองร้อยสามสิบ เท่านั้น หลังจากหลังจากที่ ARK ให้กินอาหารอีกหลายๆอย่างในช่วงสองวันที่ผ่านมาเพื่อเตรียมสำหรับการท้าทายในครั้งนี้ เลเวลมันก็เพียงเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่ทางด้านของคาราคุณนั้นเลเวลสูงถึง ห้าร้อย มันยากซะยิ่งกว่าเท่าตัวหากว่านำไปเทียบกับเดริก ก็มากกว่านะทุกคนนะผมอ่านผิดครับขอโทษครับ ความแตกต่างระหว่างทั้งสองนั้นมีอย่างมหาศาล โลกมืดคือสถานที่ซึ่งแวมไพร์สร้างขึ้นมา แน่นอนว่ามันย่อมต้องมีโบนัสอะไรบางอย่างให้แก่แวมไพร์ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ส่วนที่ ARK คิดวางแผนเอาไว้ หากว่านำไปเทียบกับคาราคุณเดริกนั้นไม่ใช่แม้แต่แวมไพร์เลือดบริสุทธิ์เสียด้วยซ้ำ แม้ว่ามันจะวิวัฒนาการมาจากค้างคาวกลายมาเป็นแวมไพร์ความสามารถก็ยังนับว่าอ่อนด้อย ค่าสถานะนั้นก็ค่อนข้างน้อย จึงเป็นผลทำให้การโจมตีเพียงครั้งเดียวเมื่อครู่นั้นทำเอาพลังชีวิตหายไปมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีเพียงแค่ สามหรือสี่ ครั้งแบบเมื่อครู่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะจบชีวิตของเดริก หากว่าเป็น monster อื่นแล้วก็เดริกจะสามารถบินไปบินมาเพื่อต่อพลังชีวิตของมันได้ แต่ว่ากับแวมไพร์นั้นมันก็นับว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หากว่าคิดจะต่อสู้โดยการเผชิญหน้าตรงๆ เดริกสมควรจะพ่ายแพ้ในเพียงแค่หนึ่งนาทีด้วยซ้ำ มันก็น่านายอยู่ที่ว่าจะเรียกเจ้าเดริกว่ามันเป็นแวมไพร์แต่ว่าเดริกก็ไม่ได้มีจุดอ่อนเหมือนกับแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ นี่แหละคือจุดแข็งของมันล่ะ เดริกคอยหลบหลีกไปเรื่อยๆแล้วอดทนเข้าไว้ เออช่วยช่วยช่วยข้าด้วยขอรับ กระทั่งไม่ต้องให้ ARK พูด เดริกนั้นก็พร้อมที่จะหนีอยู่แล้ว เดริกต้องผ่านการฝึกประหนึ่งขุมนรกกับ ARK เพื่อให้กลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญการหลบหนี และเพราะเหตุนั้นคาราคุณจึงไม่อาจจะจับได้ไล่ทัน ฮะ นี่หรือกลยุทธ์เจ้านะ หนีเนี่ยนะ แต่นี่คือการท้าดวล การต่อสู้เริ่มต้นแล้วจะไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้ แกเองก็หลบหนีไม่ได้เหมือนกัน ว่าอะไรนะ หนีหรือ ข้าเนี่ยนะ คาราคุณเอ่ยถามด้วยสีหน้าที่โง่งม ได้เวลาแล้ว เตรียมพร้อมเข้าสนับสนุน เอาอุปกรณ์ออกมาได้เลย ระหว่างที่การต่อสู้ได้ดำเนินไป ชาววูแรงที่ล้อมรอบดูการต่อสู้อยู่ในรัศมีนอกวงเวทห้ามต่อสู้ ต่างก็ได้นำเอาสิ่งของออกมา คาราคุณให้ความสนใจก่อนที่จะรับชมจนร่างกายสั่นเทาหวั่นเกรง อะอะไรกัน ความรู้สึกที่น่าขยะแขยงนี่มัน แกเกิดในโลกมืด คงจะไม่รู้จักหรอกนะว่ามันคืออะไรนะ แต่นี่คือสิ่งที่สัญชาตญาณของแวมไพร์ต้องหวั่นเกรงไงล่ะ กางเขน กะกางเขนหรือ คาราคุณพึมพำด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสน ถูกต้องแล้ว นี่คือหนึ่งในอุปกรณ์สนับสนุนที่ ARK ได้ลงทุนขี่ปาโลมากลับไปยังป้อมปราการฮามานเพื่อนำมา เขาให้ทัสซ่าใช้ทักษะลอกเลียน และให้ลาลิเอเต้เสริมพรศักดิ์สิทธิ์เข้าไป คาราคุณถือกำเนิดในโลกมืด เป็นเพราะแบบนั้นจึงไม่เคยพบเห็นกางเขนมาก่อน แต่ว่าสัญชาตญาณติดตัวของแวมไพร์นั้น มันก็ได้สั่งให้ตัวมันหวาดเกรงแล้ว อะไรกัน ไอ้เจ้านั่นทำไมมาถึงเปลี่ยนท่าทีไปแบบนั้นล่ะ เดริกเงยหน้าขึ้นมามอง จึงพบว่าคาราคุณกำลังตัวสั่นขณะที่คิดถอย ในเมื่อมันวิวัฒนาการขึ้นมาจากค้างคาว เดริกจึงเป็นแวมไพร์ที่มีฐานะต่ำสัก ดังนั้นแล้วมันจึงไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากกางเขนนัก แต่ว่าคาราคุณนั้นแทบจะโรยลาและแตกตื่นจนต้องหลับตาเอาไว้แน่น สันเลว ขี้ขลาด นี่เป็นการต่อสู้อันศักดิ์สิทธิ์ของแวมไพร์นะ ขี้ขลาดอย่างนั้นเหรอ แกพูดถึงเรื่องอะไร พวกเราก็แค่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเท่านั้นเอง ARK ส่ายกางเขนในมือไปมาขณะที่หัวเราะออก <laughs> เอาเริ่มเชียร์กันได้แล้วมั้ง เดริกสู้สู้ เดริกสู้สู้ เฮ้ยสู้เขาเดริก ต้องชนะให้ได้นะเดริก ARK และเผ่าวูแรงต่างก็ร้องตะโกนส่งเสียงเชียร์กันอย่างไม่ขาดสาย และแล้วห้องแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องตะโกน แต่แล้วในไม่ช้ากลิ่นอันแปลกประหลาดก็พลันเตะเข้าที่จมูกของคาราคุณจนต้องตัวสั่นเทาเพิ่ม อะอะอะไรกัน กลิ่นกลิ่นบ้าอะไรกัน จมูกข้า ไม่ สมองข้าก็ด้วย นี่ก็นับว่าเป็นอุปกรณ์สนับสนุนอย่างที่สองโดย ARK เขาคิดแผนโจมตีด้วยกระเทียม กระเทียมนั้นนับว่าเป็นพิษร้ายแรงต่อแวมไพร์ ดังนั้นแล้ว ARK จึงเลือกหัวกะทิชาวเผ่าวูแรงมาและให้พวกเขากินซุปกระเทียมอย่างเข้มข้น นี่ก็นับว่าเป็นอีกเหตุผลที่ว่าทำไมผู้อาวุโสถึงได้มีน้ำมูกไหลออกมาจากจมูกก่อนที่จะบุกโจมตีเข้ามา แน่นอนว่ากลิ่นกระเทียมยิ่งร้ายแรงเมื่อได้เปล่งคำพูดออกไป นับว่าเป็นอาวุธชีวภาพก็ยังได้ <laughs> กลิ่นปากผสมกระเทียมนะทุกคนนะ มันเป็นการโจมตีจากทั้งสองทางโดยกางเขนและกลิ่นกระเทียม ทุกครั้งที่พวกเขาร้องตะโกน คาราคุณจะโดนความเสียหายทางจิตใจจนต้องร่างกายชะงัก มันไม่อาจจะแม้กระทั่งใส่ใจถึงสถานการณ์ในการต่อสู้ได้อีกต่อไป จนต้องหลับตาแน่น ปิดจมูก และกรอกกลิ้งไปกับพื้นเพื่อกรีดร้องออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นี่แหละโอกาสของข้า คนที่แข็งแกร่งอ่อนแออย่างกระทันหัน คนที่อ่อนแอกลับกลายเป็นแข็งแกร่ง เดริกแทบจะมีนิสัยอะไรไม่ต่างจากมนุษย์ เดริกเร่งพุ่งเข้าใส่คารากุลโดยทันที เดี๋ยว หยุดก่อน ขอขอรับอะอะโอ้ย ขณะที่เดริกได้ทำการพุ่งเข้าใส่ คาราคุนพลันเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับเวียงกรงเล็บ แม้ว่าจะเป็นประสาทสัมผัสที่เป็นอัมพาตไปเพราะกางเขนและกระเทียม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่คาราคุนจะสวนกลับการโจมตีใส่เดริกมา การโจมตีครั้งนี้ถึงกับติด critical พลังชีวิตของเดริกหายไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยทันที พลังชีวิตที่เหลือตอนนี้จึงเหลืออยู่เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดริกกระพือปีกไปมาคล้ายกับนกปีกหักขณะที่พยายามเร่งร้อนหลบหนี เจ้าโง่เว้ย ฉันบอกแล้วไง ว่าถ้าเข้าใกล้มันไม่มีโอกาสชนะนะ แต่แต่ว่าข้าจะชนะได้อย่างไรถ้าไม่โจมตีนะ เดริกได้ร้องตะโกนถามเสียงดัง ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรือ ที่ให้ทำก็แค่คอยวิ่งหนีก็พอ เอาเตรียมขั้นตอนที่สามได้ โอ้ชาววูแรงเมื่อได้ยินคำสั่งของ ARK จึงได้นำเอากระจกออกมา ราดัน ม้วนคัมภีร์โลกทัศน์ เมื่อราดันพ่นคัมภีร์ออก ARK คว้ามันเอาไว้และฉีกเพื่อใช้งาน ม้วนคัมภีร์ทำงาน โอกาสแห่งนักบุญ และในช่วงเวลานั้นเองแสงสว่างพลันส่องวูบขึ้นมาจากม้วนคัมภีร์ มันเป็นทักษะโอภาสแห่งนักบุญของลาลิเอเต้ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งมันก็คือแสงประทีป แม้ว่าโอภาสแห่งนักบุญจะไม่มีผลอะไรกับ monster ทั่วไป แต่มันจะส่งผลอย่างร้ายแรงต่อพวก undead หรือว่าธาตุความมืด มันจะยิ่งส่งผลรุนแรงต่อแวมไพร์ที่มีแสงตะวันประดุจพิษร้าย มันดีที่สุดหากว่าลาลิเอเต้มาด้วยเพื่อทำการใช้งานเวทมนต์นี้ แต่ทว่าณสถานที่แห่งนี้นั้นมันคือโลกมืด เพราะโลหิตมืดทุกๆทักษะที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างนั้นจะโดนปิดกั้นเอาไว้ ผู้เล่นก็ไม่ได้รับในในข้อยกเว้นนี้เช่นกัน ดังนั้นแล้ว ARK จึงได้ตัดสินใจที่จะใช้ม้วนคัมภีร์โลกทัศน์ที่แคว้นตะวันออกจำหน่ายให้มา ในช่วงสองวันก่อนหน้าที่ผ่าน ARK ได้ซื้อหาม้วนคัมภีร์โลกทัศน์มาเป็นจำนวนมาก และให้ลาเลเต้เติมเติมแต่งเสริมเวทมนต์เข้าไปใส่ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหนึ่งปัญหา การประลองของแวมไพร์จะปิดกั้นทุกๆการโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์ โอภาสแห่งนักบุญนั้นนับว่าเป็นการโจมตีทางเวท ดังนั้นแล้วจึงโดนผลการปิดกั้นไปด้วย ทว่า ARK นั้นก็ฉลาดมากพอที่จะหาช่องทางคดโกงโดยการใช้ลูกไม้ชั้นต่ำเกินคาด ต่อไปขั้นที่สาม สนับสนุนแสงไฟ ฟุบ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  เขาเลือกใช้การสะท้อนแสงจากกระจกโดยที่มีโอภาสแห่งนักบุญเป็นแกนนำ ชาววูแรงถือกระจกเอาไว้และหันเข้าใส่คารากุล ถูกต้องแล้วตัวเขาไม่อาจจะใช้งานเวทมนต์แต่ว่ามันก็จะเป็นอีกเรื่องหากว่าเป็นแสงที่ถูกส่องสะท้อนผ่านกระจก ดังนั้นแล้ววงเวทที่ห้ามปรามการโจมตีเอาไว้จะไม่มองเห็นว่าเป็นเวทมนต์และไม่ได้ปิดกั้น นอกจากนี้แสงศักดิ์สิทธิ์ยังส่งผลกระทบอย่างยิ่งยวดต่อแวมไพร์โดยที่ไม่ต้องกระทำสิ่งอื่นใดเพื่อเสริมเติมแต่ง เฮ้ออาร้อนอ้อ ลำแสงสาดส่องจากหลายทิศทางคล้ายๆกับใยแมงมุมเข้าไปภายในวงเวทการประลอง เมื่อคารากุลโดนแสงเข้าปะทะควันสีดำก็เริ่มลอยฟุ้งออกมาจากร่าง อะอะไรกัน นี่คืออะไร ทำไมทำไมกายข้าถึงถูกเผาเออ คารากุลนั้นไม่อาจจะลืมตาดังนั้นแล้วจึงไม่รู้ว่าทำไมร่างกายถึงกำลังเผาไหม้ <laughs> เป็นไงล่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าแสงศักดิ์สิทธิ์นะ ว่าว่าอะไรนะแสงศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงเออ คาราคุณเปลี่ยนร่างกลายเป็นค้างคาวก่อนจะบินหลบหนีไปมาภายในวงเวทการประลองแต่ทว่าวูแรงก็ไม่คิดที่จะพลาดขณะที่เปลี่ยนองศาของกระจกไล่ตาม เพราะมีวงเวทการประลองอยู่คาราคุณจึงไม่อาจจะหลบหนีให้พ้นได้ไม่ว่าจะมีทักษะในการหลบหลีกที่ยอดเยี่ยมสักเพียงใดคารากุลตอนนี้ก็ต้องติดอยู่ภายในวงเวทรัศมีสิบเมตรที่เต็มไปด้วยแสงที่สาดส่อง พลังชีวิตของมันกำลังลดน้อยถอยลงอย่างรวดเร็ว คารากุลพยายามจะเปลี่ยนร่างให้เล็กลงจนเหลือเท่าหนูแต่ว่าวูแรงไม่คิดจะพลาดขณะที่เล็งกระจกตามไปอย่างต่อเนื่อง <laughs> ดูน่าตื่นเต้นชะมัดเลย เดริกเข้าใจแล้วนะคอยหลบหนีพ้นจากมันก็พอจำเอาไว้อย่าเข้าไปใกล้มัน ARK ตะโกนไปพร้อมๆกับใช้งานม้วนคัมภีร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ขอขอรับ ไอ้พวกสารเลวไอ้พวกขาดเขลา <laughs> ขาดเขลาอีกแล้วเหรอ ยังไงกันล่ะ ฉันทำอะไรได้ไง ยิงธนูหรือว่าใช้เวทมนต์โจมตีใส่ล่ะ ARK ยิ้มเยาะก่อนที่จะตอบโต้อย่างเผ็ดร้อน เออเออนี่คือการประลองอันศักดิ์สิทธิ์เออเออร้อนนี่แกกล้าใช้ลูกไม้ชั้นต่ำเช่นนี้ ปีศาจเลือดฆ่าพวกบัดซบนี่ให้หมด คารากุลกระทืบเท้าอย่างโกรธเกรี้ยวขณะที่ร้องตะโกนเสียงดังลั่น แต่ทว่าภายในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรทุกๆการต่อสู้จะถูกห้ามเอาไว้ จนกว่าการประลองจะเสร็จสิ้น ปีศาจเลือดทั้งหมดทำได้เพียงแค่เข้ามาบดบังแสงด้วยร่าง แต่ทว่าวูแรงนั้นมีความสามารถในการกระโดดเพื่อคอยสาดส่องแสงออกไปอย่างต่อเนื่องได้ เฮ้อไอ้ไอ้แสงบ้านี่ สัตว์อัญเชิญของเจ้าก็ต้องโดนแสงนี้ด้วย แต่มันไม่เคยหลบเลี่ยง พลังชีวิตของมันก็น้อยกว่า ทำไม ทำไมล่ะ คารากุลเคลื่อนเข้าไปใกล้เดดริก ขณะที่พรามบ่นออกมาเพราะแสงที่สาด เดดริกจึงแกล้งทำเป็นกรีดร้องตอบสนองเพื่อเย้ยหยัน เล่นไปตามบทนะทุกคนนะ อ้าแสงนี่แสงนี่มันอ๋อมันช่างจ้าเหลือเกิน เจ้านายขอรับ มัน มันก็สว่างดีนะ อะไรกัน ทำไม ทำไมล่ะ คาราคุนชะงักตัวค้างขณะที่ ARK ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มอันชั่วร้าย <laughs> คงต้องขอโทษเลยนะ แต่เดดริกน่ะ เป็นแวมไพร์ตัวปลอมยังไงล่ะ ว่า ว่าอะไร ตัวปลอมหรือ อย่าบอกข้านะว่า ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ นี่แกโง่ขนาดไหนกันเนี่ย ความเข้าใจผิดนั้นใหญ่หลวง เดดริกไม่ใช่ผู้สืบเชื้อสายของดันพิล เดิมทีมันก็เป็นแค่ค้างคาวเท่านั้นเอง แน่นอนว่าเดดริกก็โดนแสงมันก็จะอ่อนแอลงบ้าง แต่ว่ามันก็แค่ความรู้สึกที่เล็กน้อยเท่านั้น ค่าสถานะอย่างมากก็โดนลดทอนไปเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ความเสียหายที่มหาศาลหากว่านำไปเทียบกับแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์อย่างคาราคุณ เมื่อคาราคุณโดนโจมตีด้วยแสง ค่าสถานะของมันจะโดนลดทอนไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังได้รับความเสียหาย สามสิบ หน่วยทุกๆวินาที เป็นเพราะเหตุนี้คาราคุณจึงโดนแสงเผาไหม้พลังชีวิตของมันสูญเสียไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อ ข้า ข้าจะต้องแพ้ค้างคาวเนี่ยนะ แวมไพร์เทมเพส มันก็เหมือนกับ monster level สูง คารากุลย่อมต้องมีไพ่ตายเก็บซ่อนเอาไว้ ร่างของคารากุลเริ่มหมุนวนขึ้นสู่ด้านบนจนเกิดเป็นพายุหมุนรุนแรงภายในวงเวท เสื้อคลุมของมันเริ่มแตกกระจายออกขณะที่เกิดเป็นคมดาบมากมาย โอ้ ไอ้เจ้านี่ รวมแสง ARK ได้ร้องออกคำสั่งอย่างเร่งด่วน ชาวแรงก็รีบทำตามอย่างรวดเร็ว ทว่าปีศาจเลือดนั้นคิดที่จะใช้ชีวิตเพื่อเข้าแลกในการหยุดยั้งการโจมตีนี้ หากว่าเดดริกโดนพายุหมุนที่เต็มไปด้วยความคมกล้านั้นพัดพาเข้าใส่ โอกาสที่จะโค่นล้มคารากุลได้ก็จะหายวับไปกับตา เดดริกตอนนี้เหลือพลังชีวิตเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะการบุ่มบามท้าไม้ตายของคาราคุลครั้งนี้ มันเพียงพอที่จะสังหารเดดริกแทบจะในทันที จะจะจะเจ้านาย เจ้านายช่วยด้วยขอรับ เดดริกโดนสะกดข่มด้วยทักษะกลืนกินพื้นที่เป็นวงกว้างจนต้องเข้าประชิดมาริมขอบวงเวท มอง ARK ด้วยความวิตก แต่แล้ว ARK ก็คล้ายๆกับว่านึกแผนการได้ขณะที่หันหน้ากลับไปสั่งการอย่างเร่งด่วน ตั้งกางเขนเอาไว้ตรงหน้ากระจก นี่คือแผนในการเผด็จศึก โอภาสแห่งนักบุญ ARK ฉีกกระชากม้วนคัมภีร์โลกทัศน์ออก เขาฉีกมันถึงห้าม้วนในคราวเดียว ขณะนั้นเองแสงสว่างอันเจิดจ้าก็พลันลอยฟุ้งไปทั่วทั้งห้อง สถานที่เพียงหนึ่งที่แสงไม่อาจจะสาดส่องเข้าไปคืออาณาเขตของวงเวท แต่ทว่าแสงพวกนั้นก็จะโดนสะท้อนกระจกสะท้อนกลับไปอีกครั้ง จนสามารถทะลวงเข้าไปในวงเวทได้ ไม่ถูกต้อง นี่มันไม่ใช่เพียงแค่แสงธรรมดา แต่มันเป็นแสงที่ปรากฏรูปลักษณ์ของกางเขนขนาดใหญ่ คลุ่มคลุ่นเกิดเสียงปะทะที่ดังยิ่งจากร่างของคาราคุณ ขณะนั้นเองแวมไพร์เทมเปสของคาราคุณก็ได้ถูกปลดออก ชัดเจนแล้วว่ารูปลักษณ์กางเขนที่ปรากฏขึ้นนั้น สร้างความเสียหายกับร่างกายอย่างมหาศาล จนเกิดเป็นควันสีดำลอยฟุ้งออกจากตัว แต่ว่าไม่ได้มีเพียงเท่านั้น คาราคุณได้รับความเสียหายมหาศาลจากแสงอีกทางหนึ่ง จนต้องล้มกลิ้งไปกับพื้นและกรีดร้องออกมา ตอนนี้แหละเดดลิก ใช้ทักษะแวมไพร์หัวค้อนเลย อ๋อ รับนี่ไป เดดริกได้พุ่งเข้าปะทะศีรษะของคารากุลประดุจดังค้อนทุบเข้าใส่ มันคือไพ่ตายที่ต้องพยายามดูดเลือดของบันคุณมากกว่าสิบครั้งถึงจะได้รับมา หัวค้อน มันคือทักษะที่เอาไว้ใช้ในการต่อสู้ช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน มันจะช่วยเสริมค่าความเสียหายได้มากถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อหัวค้อนถูกใช้งานออก เสียงปะทะประหลาดพลันดังขึ้นมา พลังชีวิตที่เหลืออยู่เพียงอีก สามเปอร์เซ็นต์ ของคารากุลตอนนี้จึงหายวับไปและร่างนั่นก็เริ่มไร้ชีวิต มะ ไม่ ไม่ ไม่อยากจะเชื่อ ข้าโดนขังขาวบัดซบนี่ข้า ติ้ง เลเวลของท่านเพิ่มขึ้น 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 เมื่อคารากุลได้ล้มไป หน้าต่างข้อความก็ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงหน้าของ ARK เลเวลของ ARK ตอนนี้เพิ่มมาถึงเจ็ดระดับด้วยกัน ในเมื่อสมุนปีศาจของเขาเป็นคนสังหารศัตรูได้ เขาย่อมต้องได้รับค่าประสบการณ์เหมือนกับสังหารด้วยตัวเอง ดังนั้นแล้วค่าประสบการณ์จำนวนมากที่เดดริกได้รับย่อมส่งมาให้กับ ARK โอ้ ล้มคาราคุณได้แล้ว ชาวเผ่าวูแรงต่างก็โห่ร้องตะโกนเมื่อคาราคุณได้ตาย เลเวลของเดดริกคือ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ แต่ว่ามันกลับสามารถโค่นล้มคารากุลที่เลเวลห้าร้อยได้ อย่างไรแล้วที่เดดริกกระทำทั้งหมดนั้นก็เป็นแค่การโจมตีในครั้งสุดท้ายเพื่อปิดฉาก แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือสิ่งสำคัญไม่ใช่หรือไง ฮะ จะจริงหรือเนี่ย ข้า ข้าเอาชนะมาได้ เย้ ครับพวกคุณก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดอะไรตรงไหนบ้างผมก็ขออภัยนะทุกคนนะ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายก็เบลอๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปทำนิยายเก็บๆเอาไว้นะทุกคนนะ ไว้ค่อยมาลงให้ทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าติดตามรับชมผมจนจบตอนนะครับทุกคน ขอขอบคุณนิยายที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ผมนายกระเบื้องขอจากลาทุกๆคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ